เคสนี้นะครับเราเริ่มจากเนื่องจากคนไข้มีหน้าค่อนข้างจะเหลี่ยมนะครับโหนกแก้มค่อนข้างจะสูง เราก็เริ่มจากการตัดมุมกรามออกสองข้างนะครับเราตัดมุมกรามออกสองข้างเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้กระดูกมุมกรามนะครับมาเสริมคางให้ยาวขึ้นนะครับก็จะช่วย V-line ของคนไข้ที่จะทำให้หน้าแคบลง แล้วก็มีไขมันกระพุ้งแก้มที่ทำให้แก้มยุ้ยเนี่ยก็ถูกผ่าตัดออกสองข้างนะครับเพราะฉะนั้นหน้าโดยรวมก็จะเรียวขึ้นเยอะนะครับในเคสนี้ คนไข้มีโหนกที่สูงนะครับเลยทำการผ่าตัดยุบโหนกแก้มลง เราตัดชิ้นโหนกแก้มให้แคบลง เราเจาะรูเล็กๆเท่านั้นแหละครับประมาณสักสองมิลลิเมตรนิดเดียวนะครับหน้าหูเพื่อที่จะตัดโหนกแก้มด้านหลังด้วยนะครับเคสนี้เราก็สามารถจะยุบโหนกแก้มด้านหลังในขณะเดียวกันด้านหน้าก็ยุบลงด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการเสริมหน้าผากเราทำโดยใช้การใช้ซิลิโคนนะครับเฉพาะบุคคลคือเราสแกนใบหน้าของคนไข้นะครับขึ้นรูปซิลิโคนนะครับให้แนบกับโครงกระดูกนะครับเสร็จแล้วเราก็เจาะรูเล็กๆอะครับ ใช้แผลเปิดผ่าตัดประมาณไม่ถึงสองเซนครับในแต่ละข้างแล้วเราก็สอดซิลิโคนเข้าไปนะครับทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องมีแผลเป็นยาวครับแล้วก็ไม่ได้เจ็บเยอะฟื้นตัวไวนะครับโดยรวมนะครับการผ่าตัดวันนี้เราใช้เวลาไปประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับคนไข้ก็ฟื้นด้วยดีนะครับก็เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับ